มาครับ วันนี้เรามาทำราดหน้ากัน เริ่มแรกเลยครับ ตั้งกระทะใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับ ใส่ลงไปผัดให้หอมครับ ผัดจนกระเทียมและเต้าเจี้ยวหอมแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปครับ ถ้ามีน้ำซุปใช้เป็นน้ำซุปนะครับ บิ๊กไม่มีน้ำซุป บิ๊กใช้น้ำสะอาดครับ รอให้น้ำเดือดครับ ไม่มีน้ำซุปบิ๊กเลยใส่ซุปก้อนลงไปครับ ใส่ครึ่งก้อน ตามด้วยหมูหมักครับ วันนี้บิ๊กทำราดหน้ารวมมิตรครับ มีหมูหมัก มีกุ้งสด แล้วก็มีปลาหมึกครับ แครอทครับ กุ้งและปลาหมึกบิ๊กนำไปลวกมาก่อนนะครับ ก่อนจะนำมาทำนำมาใช้นะครับ ปรุงรสชาติกันเลยครับ ตรงนี้ใส่ซอสเป็นซอสอเนกประสงค์บิ๊กไฟลุกครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ ทิ้งให้เขาเดือดสักพักหนึ่งครับ ชิมรสชาติตามใจต้องการนะครับ เราจะไม่ปรุงรสชาติจัดมากนะครับ ปรุงอ่อนๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปปรุงข้างนอกเพิ่มได้ครับ วันนี้อยากทานไข่ลวกด้วยครับ ตอกไข่ลงไปครับ เอาแค่พอสุกครับ ต่อกันเลยครับ ใส่มอคคารี่ครับ มอคคารี่ตรงนี้บิ๊กก็นำไปลวกมาก่อนแล้วนะครับ กุ้งสดและปลาหมึกสดครับนำไปลวกมาแล้วใส่ได้เลย ใส่คนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ใส่ไข่ไก่ลงไปในน้ำอีกหนึ่งฟองครับ ตีให้ไข่ละลายครับ ตรงนี้จะเพิ่มความมันความนัวขึ้นมานะครับ เป็นสูตรของทางบิ๊กเองนะครับบิ๊กชอบแบบนี้ เราเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วครับนำแป้งข้าวโพดมาละลายน้ำครับ หยอดลงไปครับ แล้วคนความเหนียวตามใจต้องการของทุกคนเลยนะครับ นี่ครับ ของบิ๊กก็เหนียวไม่มากครับ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงจะเหนียวขึ้นอีกนะครับ สุดท้ายจบด้วยพริกไทยป่นครับโรยไป แล้วมาผัดเส้นกันครับ วันนี้ใช้เป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ยีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ เล็กน้อยปรุงรสชาติให้เส้นครับ ผัดด้วยไฟแรงครับ ผัดแบบนี้จะได้ความหอมควันกระทะมากนะครับ ก้นกระทะไหม้ไม่ต้องกลัวนะครับ เราล้างของเราได้ มันไม่ได้ไหม้จนเข้าเนื้อไปนะครับ หอมได้ที่แล้วครับ เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เส้นใหญ่คีบวางครับ น้ำราดหน้าราดได้เลย ไข่ลวกที่ทำไว้ครับนำมาหยอดวาง เสร็จเรียบร้อยครับ ราดหน้ารวมมิตร